แซ่บสะเดิดมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกับช่างกวางแซ่บสะเดิดพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผม มื้อนี้ได้เป็นตำปลาหมึกครับผมพี่น้อง มาแซ่บนำกันพี่น้อง กับช่างกวางบ่ต้องเว้าหลายให้เสียเวลาพี่น้อง ลุยเลยครับผม ขออนุญาตใส่มือพี่น้องนะครับผม นี่พี่น้อง มาพี่น้อง คำแรกแหกหมานนำกันอีกแล้วครับผม นะครับผม หลังจากสงกรานต์ผ่านไปกะมาแซ่บสะเดิดนำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับผม นี่ คำแรกแหกหมานพี่น้อง อื้อหือ หนวดหมึกแซ่บมากๆพี่น้องนะครับผม กับสะตอกรอบๆพี่น้องนะครับผม มาคำที่สองพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ตำหนวดหมึกแซ่บๆพี่น้อง หลังจากห่างหายจากหน้าจอไปโดนครับผม กลับมากะมาเจอกับเมนูแซ่บสะเดิดคือเก่าครับผมพี่น้อง อื้อหือ หนวดหมึกยั่วๆพี่น้องนะครับผม โอ้ย เผ็ดขนาดพี่น้อง อื้อหือ ตำหนวดหมึก ช่างกวางแซ่บสะเดิดพี่น้อง เผ็ดนรกแตก โอ้ย ออกหูวิ่งๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือ เผ็ดนรกแตกพี่น้อง แซ่บสะเดิดอีหลีมื้อนี้ อื้อหือ อื้อหือ เหี่ยไหลไคย้อยพี่น้องเอ้ย สุดอีหลี อื้อหือ